ครับสวัสดีน้องๆทหารใหม่นะครับที่จะเข้ามาทำการฝึกเป็นทหารใหม่ทุกนายนะครับวันนี้พี่ร้อยตรีน้ำกรดวิลาศรีนะครับจะพาน้องๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับศาสตร์พระราชานะครับการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับรวมถึงหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ผู้พี่จะดำเนินการสอนให้นะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วน้องๆเชิญรับชมได้เลยครับ ครับต่อไปนะครับพี่จะพาน้องๆนะครับมาทำความรู้จักกับศาสตร์พระราชาความหมายของศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับเป็นหลักการทรงงานนะครับตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับซึ่งเป็นกษัตริย์นักพัฒนานะครับทรงใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับนั่นก็คือก่อนจะทำอะไรนะครับจะต้องมีความเข้าใจเสียก่อนนะครับเข้าใจทั้งภูมิประเทศผู้คนที่หลากหลายนะครับปัญหาทางด้านกายภาพรวมถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมของเรานะครับในหลักการทรงงานที่ทรงยึดหลักผลประโยชน์ของปวงประชาชนนะครับและการพัฒนาคนเป็นสำคัญนะครับนับเป็นกระบวนการการทำงานแบบบูรณาการนะครับและกระบวนการคิดบนรากฐานของการเข้าใจมนุษย์นะครับในการสร้างสรรค์ วัตกรรมจากความเข้าใจตามหลักการเข้าใจและเข้าถึงพัฒนานะครับที่ใช้ทรงงานผ่านโครงการพระราชดำรินะครับหลายๆโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการฝนหลวงนะครับโครงการทฤษฎีใหม่โครงการแก้งดินโครงการกังหันชัยพัฒนาให้กลายมาเป็นบทเรียนนะครับเมื่อน้ำนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการขจัดความทุกข์ร้อนของราษฎรนะครับพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกลนะครับที่สะท้อนผ่านการบริหารการจัดการน้ำอย่างครบวงจรนะครับประกอบไปด้วยการบริหารการจัดการน้ำแล้งนะครับน้ำท่วมน้ำเสียน้ำเค็มและน้ำกร่อยนะครับให้เหมาะสมตามลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันนะครับจึงสร้างให้เกิดความสมดุลนะครับระหว่างเศรษฐกิจ สังคมและวิถีของชุมชนในทุกมิติอย่างยั่งยืนนะครับหลักสำคัญที่ว่าน้ำต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกนะครับเพราะว่าชีวิต อยู่ที่ไหนนะครับถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้นะครับไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ครับนะครับสำหรับน้ำนะครับเพื่อการเกษตรนะครับน้ำบาดาลนะครับถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญยิ่งนะครับสำหรับการเกษตรที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับหรือในเขตชลประทานแต่บางครั้งเกิดสภาวะแห้งแล้ง ต้องการใช้น้ำบาดาลมาเป็นน้ำเสริมนะครับโดยการใช้ร่วมกับน้ำผิวดินในบางฤดูกาลนะครับเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับสมดังคำที่ว่าน้ำคือชีวิตนะครับตามศาสตร์พระราชากษัตริย์นักพัฒนาสืบไปครับไปนะครับพี่จะพาน้องๆนะครับมาทำความรู้จักกับความหมายของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวการดำรงอยู่นะครับและการปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับนะครับเพื่อที่จะพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางนะครับและให้ก้าวพัฒนาก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ทั้งนี้นะครับจะต้องอาศัยทั้งความรู้ความรอบคอบนะครับและความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับในการนำวิชาการต่างๆนะครับมาใช้ในการวางแผนการดำเนินการนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ประกอบไปด้วยคุณสมบัติดังนี้นะครับ1นะครับความพอประมาณนะครับหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วก็ไม่มากเกินไปโดยไม่เบียดเบียนทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับข้อที่2นะครับความมีเหตุผลนะครับหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความเพียงพอนั้น จึงต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลนะครับโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบนะครับ3นะครับก็คือภูมิคุ้มกันนะครับหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับโดยเราจะมีเงื่อนไขนะครับของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียง2ประการนะครับดังนี้นะครับ1ก็คือเงื่อนไขความรู้นะครับประกอบไปด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องรอบด้านความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันนะครับเพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัตินะครับ ข้อที่2นะครับเงื่อนไขเรื่องคุณธรรมนะครับที่จะต้องเสริมสร้าง ประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรมนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตและความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเศรษฐกิจที่พอเพียงกับตัวเองนะครับทำให้อยู่ได้ไม่ต้องเดือดร้อนใครนะครับมีสิ่งจำเป็นที่ทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับและมีเหลือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีนะครับวิธีการเช่นนี้นะครับจะดึงศักยภาพของประชากรออกมาสร้างความเข้มแข็งนะครับของครอบครัว ซึ่งมีความผูกพันกับจิตวิญญาณนะครับคือคุณค่ามากกว่ามูลค่า ประการที่สำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ1พอมีพอกินนะครับเราสามารถปลูกพืชสวนครัวไว้กินเองบ้างนะครับปลูกไม้ผลไว้หลังบ้านสัก 2-3 ต้นนะครับพอที่จะมีไว้ให้กินในครัวเรือนเหลือเราจึงนำไปขายนะครับ ข้อที่2นะครับพออยู่พอใช้ทำให้บ้านน่าอยู่นะครับปราศจากสารเคมีกลิ่นเหม็นอับต่างๆใช้แต่ของที่เป็นธรรมชาตินะครับใช้จุลินทรีย์ผสมน้ำนะครับถูพื้นบ้านจะสะอาดกว่าใช้น้ำยาเคมีนะครับเป็นการลดรายจ่ายลดลงนะครับสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะครับสามารถประหยัดค่ารักษาพยาบาล นะครับ 3. พออกพอใจนะครับเราจะต้องรู้จักพอรู้จักประมาณตนนะครับไม่ค่อยอยากมีแบบเช่นผู้อื่นนะครับเพราะเราจะหลงติดกับวัตถุปัญญาเราก็จะไม่เกิดครับการจะเป็นเสือนั้นมันไม่สำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกินและมีเศรษฐกิจการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ให้พอเพียงกับตัวเองนะครับเศรษฐกิจพอเพียงจะสำเร็จได้ด้วยความพอดีของตน สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับการเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับรวมถึงศาสตร์พระราชาครับน้องๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆทุกคนได้นะครับเป็นแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับที่ได้วางรากฐานไว้นะครับ นอกจากนี้น้องๆยังสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้จากทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยให้น้องๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ